กำลังจะแวะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพัตตาพากินพาเที่ยว วันนี้พัตตาก็จะพาครอบครัวไปรีแลกซ์นิดนึงนะคะ จะว่าจะไปกินไอศครีมที่โลตัสศรีนครินทร์นะคะ ไปค่ะ ออกเดินทางกัน ไปค่ะ โชเฟอร์พร้อมแล้ว ไปรีแลกซ์สักหน่อย อยู่บ้านหลายวันแล้ว
แล้วก็กินไอติมด้วยนะ
เอาหน่อไม้ไปฝากหลาน กับแจ่วปลาร้าเอามาให้จากต่างจังหวัดก็แบ่งๆกันกิน ไปเดินทางจ้า
ถึงไหนกันแล้ว
ตอนนี้แวะมารับหลานชายสุดหล่อไปด้วย หิ้วนางไปด้วย
อยู่หน้าตึก
อยู่หน้าตึกอะ นางอินบอกว่าฝนยังถึง เจลยังแสบ
นึกว่าไปจนมันกลับมาแล้ว
บ้าแล้วอะ
นี่ก็
ตื่นสายคือกันแหละ ใครจะอยากตื่น
วันนี้โดนลาก
ไปค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงโลตัสศรีนครินทร์กันแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะคะ โอ้ยวันนี้รถเยอะมาก เนื่องจากว่าเป็นวันหยุด ดีนะ เราโชคดีเราได้ที่จอดใกล้ด้วยวันนี้ ไป
เปลี่ยนช่องไหนเหรอ เปลี่ยนช่องไหน
<laughs> เฮ้ย เอาไปไว้ลวกไข่
เราจะเข้า swensen สักไหม
อยากกินอะไรเย็นๆใน TikTok อะถูกมากเลยว่าจะสั่ง
ป่ะ
ของเช็ดเท้าตัวหนอนนะเช็ด
แล้วก็ไอ้แปรงขัด ฟันน่ะก็ดีเหมือนกันนะ
อุ้ยฝน อาไปเห็นอันนั้นอะกระดาษทิชชู่แบบเป็นถุงยาวๆดึงนั่นดีกว่าถ้าฝนที่สั่งนะ
อ๋อ คุณสั่งมาและเหรอ
ซื้อแบบนั้นดีกว่าคุ้มกว่าถูกกว่าแล้วเองก็ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนห่อบ่อยๆเอาแฟนในห้องน้ำนะ
ก็ดึงเอา
ดึงเอา เฮ้ยเอ็งจะขึ้นตรงไหนขึ้นตรงนี้ไหม swensen มันอยู่
ข้างบนตรงนั้น
ไปขึ้นนั่นนี่แหละไป เฮ้ยจะโอ้ยรีบใช้ไม่ได้ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นบนกัน อุ้ยเขาอยากได้ตุ้มหูอ่ะ เดี๋ยวเขากินแล้วเขาจะมาดูนะ
มันมาก่อน
หูเลยอ่ะงานไปงานศพ ป้าหักคาหูเลย หงแพงแพงเด้แต่ว่าออกใส่จนคุ้มหมดแหละออกหลายงานละ สวย สวยดีน่ารัก
เดี๋ยววันเกิดพามากินอันนี้
กินอะไร
เนี่ย
ชาบูชิเนี่ย
เพราะว่าวันเกิดมันลด20%
อ๋อ รอนะ เขารอนะ
อาทิตย์หน้านี่ไง อาทิตย์หน้าพฤหัสหน้า
เหรอ ว่าจะบอกฝนอยู่
พาผมไปทำบัตรก่อน
ได้โอเคขอให้บอกอันนี้
โอเคไหม
เพราะว่าเดือนหน้าวันที่2อ่ะวันที่1อ่ะวันเกิดยายว่าจะชวนไปหาถูกอาว่าจะซื้อ อันนี้ให้พี่ไปกินกับยาย โอเคไหมแต่23ไม่ต้องไปไม่ทันแล้ว เออไม่ไปแล้วเพราะว่ามันงบประมาณบานปลาย อืม เพราะว่า เมื่อกี้เองก็เจอกันแล้วบอกเอง แล้วก็ เมียบอกว่าไม่ต้องไปแล้วคือเออไม่ไปก็ดีเพราะว่ามันจะ รีบ เออนะรีบแบบไม่ทันพอดีแหละวันเกิดยายแหละ ฉลองล่วงหน้าพอดีเลย แล้วซื้อเค้กไป ซื้อเค้กไปกินด้วยกัน ว่าจะบอกตั้งหลายวันบอกรอบที่แล้วแล้วมันยุ่งมันไม่มีเวลาบอกเลย นู่นไงจุดหมายเรา
ร้านนี้ก็จัดสวยดีนะ
ฮะ เออ เนี่ยวันนั้น เออ
เป่า
นู่น swensen น่ะหัวโค้งเนี่ย เฮ้ยถ้าจะใส่สบายเนาะ100เดียวครับ100เดียว เฮ้ยโดนัท1แถม1 สองโอ้
น่าสนอยู่
ซื้อกลับบ้าน ถึงแล้ว swensen เรา เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปด้านในกัน มา เอา ไหน เอาเลือกเอาเลยจะเอามุมไหนมุมนี้ไหม นี่ไหมหรือจะเอามุมไหน
หามุมเนี่ย
เอามุมไหน
มุมนอก
เอามุมนอกหรือจะเอามุมเนี่ยมุมไหน มุมนี้ก็ได้
เอาที่เธอสบายใจ ไปคุณไปนั่งกับ
เอ้า
เราไม่มีคู่มา
เราก็โสดไปอยู่คนเดียว
ขออนุญาตนะคะ
ฝนตัวใหม่อันไหนนะ
ไอติมกะทิ
นี่ไงมะพร้าวใช่ไหม เราจะเอาเป็นแบบถ้วยหรือจะเป็นถ้วยใหญ่มาเลย เดี๋ยวเลือกขอเลือกเมนูก่อนครับ
โอ้ มาทั้งห้องสมุดเลย
โอ้เต็ม
<laughs>
เยอะมาก
โอ้โหเมนู <laughs> น้องเอามาเมนูมาให้คนละเล่มเลย เอาเลือก จะเอาแบบไหน
ดู
ไหนตัวใหม่นี่
ใช่
คนเอาแบบไหน เอาถ้วยใหญ่เลยไหม หรือจะเอา
แยกดีกว่า
เอาคนละอย่างเรามากินด้วยกันดีกว่า
เออเออ
มันจะได้กินหลายๆอย่าง
นี่ไงเนี่ย ถ้วยเล็กอ่ะ
ก็เหมือนกันนะ มันแมทกันอยู่ไหมถ้าก็ทำ
<laughs>
เอาอีกแล้วพ่อ เราถ่ายอะไรนะวันนี้เราจะมากินไอติม swensen กันนะ
อืม
ถ่ายแล้วชอบซูมไปในหน้าหนู
มันก็อร่อย
ก็หนูสวยอ่ะ
เออ
เอาอะไรดีอะอิน
อันนี้สาคูใช่ปะ
ใช่
ข้าวเหนียวกะทิสาคูข้าวโพด
นี่ก็ได้
โอ้เลือกไม่ถูก
เอาอันนี้ดีกว่า
อันนี้มันได้เยอะ
นี่กะทิสาคูนี่
กะทิสาคู อันนี้ก็น่าอร่อย ถ้วยใหญ่
มีฝนเท่มาก
ซิงมากค่ะ
เอาอันนี้ กินเอาไหน
อันนี้มีอะไรบ้างอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
นี่ไง
เราเอาวันไหนดี เพื่อนเรากิน2คนเอาอันนี้ก็ได้นะ
อ่า
เอานี้เลยก่อน
199
เอาเหมือนกันเอาพี่
อืม
เนาะ หรือจะเอาอันนี้
แล้วแต่ อยากกินอันไหนอ่ะ
ถ้าเป็นอันนี้มันก็จะเป็นอันนี้ข้างบนไงครับ
เฮ้ยมันอันนี้มันก็ได้กินหลายอย่างนะเดี๋ยวขอเลือกก่อน
อันนี้เป็นบิงซูนมสด
อุ้ยอันนี้น่ากินน่ะ
500
เอาไหนเอา
400 500อ่ะ
อืม
อันนี้บิงซูนมสดนะ
พี่อย่าพูดให้คิดมากสิ
น่ากินมากอ่ะ แต่เรากินไม่หมดหรอก
อันนี้ก็มีข้าวเหนียว
แต่เราจะเอา
แล้วก็บิงซู
กะทิสูตรใหม่
แม่
อร่อยลงตัว
ตัวใหญ่ด้วย
เออน่าเอาอ่ะอีตัวเนี้ย
แต่มัน499
ลงเรือ
อ๋อรู้แล้วมีอะไรบ้าง
นี่ไงตัวนี้
อันนี้
ตอนนี้ก็เลือกไม่ถูกกันเลยนะครับ
ชุดนี้ 169
ลานตาไปหมด
สรุปสั่ง เลือกไม่ถูกพี่จ๊อบ หนูเอาอันนี้แหละเหมือนเดิม
เอาไหนดีอ่ะ
อันนี้สอง
โอเค เดี๋ยวอาเอาอันนี้ อันน้องอินเอาอันนี้ดีหรือเอาอันนี้ดี
กัน นิวกะทิซันเดย์เอส
ถ้าคุณกินสองคนคิดว่าอันนี้ไม่หมดก็จะสั่งอันนี้ถ้ากินไม่หมดก็อยากกินเยอะกว่านี้ก็สั่งอันนี้
อันนี้แหละคนอื่นจะได้ชิมด้วย
ถ้าสอง
เออ
เออ
คนก็เอานั้นไปเลย
เออ
เอาอันนี้ก็ได้
ส่วนเราเดี๋ยวไปแงะทีหลัง
เนี่ย มันก็เหมือนน้องนั่นแหละ
สาคู สาคูทรงเครื่อง
ดำเนินรายการ
มันเป็นกะทิเรากินกะทินี่แหละอร่อยกว่า
ตอนนี้ เราก็ได้เมนูแล้วนะคะนี่ เราสั่งอันนี้ไป เราจะสั่งเมนูนี้
แต่พวกนี้มันก็จะมีท็อปปิ้งไง
เอาเขามีชื่ออยู่นี่
นี่ก็จะมี
อันนี้ก็คือกะทิ
น่ากินมากเหมือนนะไม่ได้กินข้าวมาด้วย
สาคูต้นทรงเครื่อง
อ๋อ
Sunday L
อ๋อ
229 บาท เดี๋ยวเราจะสั่งเซตนี้ไป ได้แล้ว
เหมือนมีข้าวเหนียว
เด็กๆเด็กๆอันไหนอันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
เอาอันนั่นแหละ
สองอันใช่ไหม
ครับผม
เอาเหมือนกันเลยเหรอ
ใช่แล้ว
เด็กๆเขาเอาเหมือนกันเลย
หืม
เด็กๆเขาเอาเหมือนกันนี่เอาชุดนี้
มันมีหลอดน้อย
กะทิสดสาคูทรงเครื่องซันเดย์ไซส์ S นี่เด็กๆเอาไซส์ S แต่เราเอาไซส์ L อันนี้ นี่โบ๊ท โบ๊ทก็คืออันนี้
เครื่องโบ๊ท
โบ๊ทก็คืออันนี้
อันนี้อันนี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้
ใช่
ใช่แล้ว
ใช่อันนี้ก็อันนี้ โอเคได้แล้ว สาคูทรงเครื่องซันเดย์ไซส์ S 2กะทิสาคูต้นทรงเครื่องซันเดย์ไซส์ L 1เรียบร้อย
นี้เรามากินที่ไหน
swensen โลตัสศรีนครินทร์ เราอยู่ที่โลตัสศรีนครินทร์นะคะวันนี้ หวานเจี๊ยบ <laughs> relax สักหน่อย relax สักหน่อย อยู่บ้านหลายวันละทำงานมาเป็นอาทิตย์แล้ว relax สักหน่อย เล่มนี้มันจะเหมือน
ใช่ตัวเล็ก
น่าจะเป็นของเด็กอ่ะ
อันนี้ก็น่ากิน
ๆกี่บาทของเด็ก99
99ก็ตีไปคนละ100แหละ
อยากกินอยากกินไอติมนี่ของมันเลิก
ประมาณนี้แหละ
เนี่ยอร่อย
ไอติมเจ
อืมน่ากินเลย
ไอติม
เป็นไงอ่ะ
มาดูสิไอติมเจหน้าตาเป็นไง
ไม่มีเนื้อสัตว์หรือว่า
นี่
มันเป็นมะม่วง
เจก็มีนะคะ นี่ ตารางรายการอาหารราคาก็ตามนี้เลย เอาใจสายเจ เจซันเดย์2เมนู2สไตล์ โอเค มีฮอต ไอศครีมเจคุณนะ เปิดเนี่ย หน้าตาเขาเย้ายวนมากเลย เซ็ต499เนี่ย น่ากินมากอ่ะ ตะมุตะมิ น่ารักมาก
นี่ก็ทำเป็นเซตดีจัง
ทำไมเป็นเซตเป็นเซตเลย เซตนี้2
สักครู่นะครับลูกค้า
ครับ
ลูกค้าสั่งไปแล้วตอนแรกใช่ไหมครับ อ๋อยังไม่ได้สั่งใช่ไหม
ยังค่ะ
เป็นเซตไหนนะครับ
เซตนี้2แล้วก็เซตนี้1
ได้
โอเค
เซตสองอันนี้หนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
สักครู่นะครับ
ครับ
ลูกค้ามีบัตรสมาชิกไหม
ไม่ครับ ฮะ
จริงๆวันนี้สะดวกทำไปเลยไหมเพราะว่าสั่งค่อนข้างเยอะ
เหมือนเราสมัครไว้นะ
ถ้าสมัครแล้วใช้ได้เลยแล้วก็ได้ฟรีลูกหนึ่งมูลค่า69 บาท
เหรอ
อยู่ได้1 ปีเต็มนะ
เหมือน
ถ้าสมัคร299พี่แล้วแต่ว่าวันนี้พี่จะได้รับฟรีลูกหนึ่ง
โอเค
พี่รับเป็นรสชาติอะไร
เอาช็อกโกแลตมาก็ได้
โอ้ลูกถูกใจลูกสาวแท้
ล็อกกี้โรสเหรอ
Rocky Road
ๆเอาวันนี้เหรอ
อันนั้นอะไร
เอานี้ก็ได้อ่ะ
มีในบราวนี่นะครับ
โอเค อันนั้นแหละ
รบกวนขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยลูกค้า
095
095นะ
853
853นะครับ
9279
9279นะครับ
ครับ
ครับเป็นกะทิไซส์ S 2ที่นะครับแล้วก็กะทิไซส์
ครับ
L ที่หนึ่ง
ครับ
นะครับบัตรสมาชิก299 1ใบนะครับฟรีลูกหนึ่งเป็น Midnight Brownie นะครับ
ครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
ยังไงรบกวนลูกค้าดาวน์โหลดแอปให้หน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวผมช่วยลงทะเบียนให้ในโทรศัพท์ แอป Swensen's ที่ดาวน์โหลดไว้
อะไรครับ
วันนี้สมัครสมาชิกวันนี้ฟรีและแถมได้ไอติมฟรี1ลูก
สมัครสมาชิก
สมัครสมาชิกของ Swensen's
299ไม่ใช่เหรอ
ค่ะ ฮะ
ใช่
มันฟรี น้องบอกว่าฟรี
กินไปเลยของแถมมาเนี่ย
แน่ถูกกว่าจริงๆเลย
เอาดิ เดี๋ยว
อนุญาต
อะไรเนี่ย ฮะ
อนุญาต
ก็กดไปแล้วอ่ะ
มันมีโฆษณาในนั้นอยู่หรือเปล่าปิด เออ
เข้าสู่ระบบ
ผ่าน
ลูกค้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมเข้าสู่ระบบ
น้องมา
ก็สมัครสมาชิกก่อนได้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมช่วยเอาบัตรมาลงให้จะได้พกออนไลน์ได้ก็คือตัวบัตรก็ได้เน็ตก็ได้ที่ลูกค้าพกก็ได้
เลเวล
จะพกได้สองช่องทาง
อืม
ลูกค้ารบกวนขอเบอร์โทรศัพท์อีกรอบครับ
095
095นะครับ
เลเวลไหนวะ
853
853
2 เอง 9279
อืม
9279
เล่น
ครับ
ครับ
ใช่เล่นเลเวล22ปั๊มเลเวล
พี่เลิกเล่นตั้งนานแล้วนั้น ไปหาเล่นเกมไพ่แทน แน่เกมใช้สมองไง
แสดงว่าต่อไปถ้าเราอยากกินไอติมเราก็ต้องมา swensen เพราะแม่เป็นสมาชิกแล้ว
มาแล้วมาแล้วขาวจั๊วหวานเจี๊ยบ
คนรอกินก็รอไป
มาแล้ว
อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วง มาทำคลิปก่อนนี้กันจะทำอะไร
สมัครสมาชิกอยู่ไง เฮ้ย
เอ็นช้อนมา
มันสวยจน
ถ่ายได้ยังถ่ายก่อนแล้วค่อยเอาช้อนให้
ยังไงอ่ะจะเอายังไง อย่างนี้ใช่ไหม
เป็นไงบ้างรสชาติพี่ฝน
แซ่บ
อร่อยมาก
เอ้า
ใช่ใช่
ใส่เมล
อร่อย
อีเมลสามารถดูในตัวเครื่องได้เดี๋ยวช่วยลงทะเบียนให้ไหม
เอ้าทำไม
อันนี้บัตร
อันนี้มันคือกะทิหรือนม
ถ้าเป็น white cream sauce
เอาไว้กินซอสมันต้องราดเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับจะราดก็ได้หรือจะกินทีละนิดก็ได้พี่เพราะว่าในตัวเนี้ยมันมีราดมาอยู่แล้ว
นี่ราด
หรือว่าจะพี่จะตักจุ่มก็ได้จะได้แบบเข้ากัน
พี่ว่าพี่ราดดีกว่ามันจะกินง่าย
เดี๋ยวราดมาทางนี้ได้ไหม
ใช่
ไม่เอามือนู้นจับแล้วราดมาทางนี้
อีสายนะมันไม่ถนัด
งั้นก็ให้พ่อ ราดแล้วแม่ถ่ายมันจะได้ไม่ต้องยุ่งยาก
อีนี่นะเขาราดมาให้มั่งแล้ว อีแต่เราก็จะราดเพิ่ม ฝีมือราดเราใช้ได้ไหม อันนี้ต้องราดไหม สักหน่อยก็ดีนะ เอาหมดเลยเพื่อความอร่อย เอาอาวุธแล้วนะ เดี๋ยวดิ อืม อันนี้มันเอาคอสอเหรอ
ใช่กินได้สัก
74ใช่ไหมเพื่อนเราอ่ะ
อืม
เรา74ป่าวะ อืม อืม แซ่บไหมสุดหรือหมุน
แซ่บมาก
อร่อยมากอ่ะรสกะทิอ่ะ ไอศครีมกะทิสด อืม อันนี้วิปครีมเหรอ เดี๋ยวมาลองวิปครีม อืม เหมือนหน้าเค้กเลย อร่อยละมุนลิ้นเดี๋ยวลองข้าวเหนียว อืม อืม รวมๆแล้ว
ได้ครับลูกค้า
กินได้กลางทางเลย
พอดี พอดีแหละเดี๋ยววันเกิดยายก็จัด Swensen's จะได้ส่วนลด
เป็นเค้กไง เพิ่มให้เค้ก
เออ
Swensen
เค้ก Swensen เมื่อกี้น้องบอกว่าใช้ได้ทุกสาขาใช่ไหม
ทุกสาขาเป็นอันนี้ไง
อืม
ก็ Swensen's นะแม่
เพิ่มใหม่กับ
อืม อืม
เลื่อนมาไหมเขาเลื่อนไม่
หนูก็มี
เอาหรอ
มันเป็นไซส์เล็กอันเนี้ย
อร่อย อืม
หวังว่าเสียงเพลงจะไม่มาเข้าในคลิป
<laughs> เอออร่อยไหมอันนี้ขอชิมหน่อย
อร่อย
อันนี้มันอะไรนะ
ช็อกโกแลตบราวนี่
ช็อกโกแลตบราวนี่อ่ะ เดี๋ยวมาลองช็อกโกแลตบราวนี่ อืมอร่อยอ่ะ เครียดมากเอาไปหนึ่งถ้วย เครียดน้อยเอาไปหนึ่งคำ
เดี๋ยวมันไม่หกอีกรอบ
มันจะหยดอีกแน่เลย
เอาไปกินแล้วก็ได้นะ
โอ้แต่แม่น่ะ
เลนอยู่คนเดียว
<laughs> ช้อนก็หล่นมะพร้าวก็หล่นบราวนี่ก็หล่นเออเอา มีเนื้อมะพร้าวด้วยนะ ในไอศครีมอ่ะ อืม มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งอ่ะ
ก็มะพร้าวแช่แข็ง ข้างล่างเหมือนเขาเอาโคนไอติมมาทุบอะ
ใช่
ส่วนอันเนี้ยเนื้อบราวนี่เน้นๆเลย
ใช่
ช็อกโกแลต
ขออนุญาตนะครับ
ครับ กินข้าวเหนียวกับไอศครีมอ่ะ มันจะเข้ากันมากเลย
ไม่มีไก่ย่าง ไหนๆก็เหนียวมาแล้วขอไก่ย่าง
อ้วกแตกเลยอะกินอย่างนั้นนะพ่อ
อันนี้ภาษาไทย
สุดยอดเลย
อร่อยอ่ะ อร่อยสมอยากเลย เอาตากล้องจะไม่ได้กินแล้วเนี่ย ถ่ายอยู่นั่นแหละ
ว่าความสุขเขาเนาะ ไม่ปล่อยเขาถ่ายไปก่อน กวดวิชา ม.6 ติวเข้าม.1
กินไม่ยั้งเลย เอาเลื่อนอีกแล้ว เดี๋ยวก็โดนเอ็ดอีก <laughs> สาคูมาจากใต้ปะเนี่ย สาคูทางใต้ปะเนี่ยเสียเนี่ย มีไอศกรีม2ก้อน อันนี้ก็วิปครีม อันนี้ก็วิปครีม
กิน แต่ไม่เห็นรอดเออแต่ว่ามันทุกสาขาปะวะ
อะไร อะไร
ฝนก็หาแต่ของให้ดูมันก็หิวข้าว
ส้มตำ อาบูเชีย
Birthday
อ๋อ เก้า
บอกรอนะ รอ <laughs> Birthday หลาน เขาจะพามาเลี้ยงชาบูชิ เดี๋ยวจะล้างท้องรอ
พอดีเลยช่องผ่าน
เออ
กดช่องผ่านพอดีเลยวันนั้น
ต้อง กดช่องผ่านพอดีเลย สาธุ ขอให้ผ่าน <laughs>
ถ้ารอบนี้ไม่ผ่านต้องกดอุทธรณ์ กดอุทธรณ์นี่มันต้องทำคลิปหนึ่งคลิปส่งไปให้พร้อมกับลิงก์ช่อง
ไม่อยากอุทธรณ์อ่ะ
แล้ว
ผ่านเถอะ <laughs> ขอร้อง
มันก็จะตรวจเฉพาะคลิปที่เราส่งไปให้คลิปเดียว
แล้วพี่อะ
ตอนนี้มัน
ข้างบนนู้นอะไรอ่ะ ทำไมโรแมนติกจัง เนี่ยโรงหนังเลย
สับปะเลอ
สับปะเลอ <laughs>
ตอนนี้กำลังดูหนังสงครามอยู่ อิสราเอลฮามาส
อันนี้เรื่องจริงเลย <laughs> สดๆร้อนๆเลย
เป็นซีรีส์เลย
ร่องรอยสงครามไม่สวยงามเลย กินหมดเลยนะยกให้ เฮ้ย อันเนี้ยอร่อย
เอาเลย พักก่อน
ไม่พักอ่ะ
แสดงว่ากินอีก
เนี่ยอันเนี้ย
นี่นะเด็ก
ของน้องอินอ่ะ
อย่าเลื่อนมาให้เดี๋ยวยิ่งเห็นมันจะยิ่งเลี่ยนกว่าเดิมมันจะกิน <laughs> มันเลี่ยนแล้วตอนเนี้ย
เมื่อกี้ที่น้องเขาบอกว่า อายุสมาชิกปีต่อปีเหรอ เอาเพื่อน
น้องยินน้องยินจะกิน
น้องอินเขาก็จะกินอันนู้นไง อันเนี้ย
มันไหนกลาง อันนี้ไง
หืม
คลิปอยู่
เอา <laughs> จะไปอย่างเดียวเลย เดี๋ยวไปเคลียร์ค่าเสียหายก่อน ไป อิ่มแล้วก็ไปจ่ายค่าเสียหาย มี ลดไปหลายบาทอยู่ ได้ส่วนลด
ก็ดีนะ
จ่าย683 บาท
มันก็ได้ใช้ตั้งแต่วันแรกเลย กินไอศครีม วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพัตตาพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย <laughs>